พระอุโบสถนะครับก็อยู่จุดกึ่งกลางนะครับเปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุนะครับแล้วก็มีพระระเบียงชั้นนอกพระระเบียงชั้นในพระวิหารทิศพระวิหารคดต่างๆนะครับ สวัสดีครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่ด้านนี้นะครับจะเป็นพระระเบียงชั้นในนะครับพระอุโบสถนะครับจะอยู่บริเวณตรงกลางนะครับและรอบนอกพระอุโบสถนะครับจะมีพระระเบียงชั้นนอกกับพระระเบียงชั้นในนะครับซึ่งพระระเบียงชั้นในเนี่ยจะประดิษฐานพระพุทธรูปจำนวน150องค์นะครับเหมือนที่เราเห็นอยู่ตรงด้านนี้นะครับส่วนพระระเบียงชั้นนอกนะครับจะประดิษฐานพระพุทธรูป244องค์นะครับพระระเบียงชั้นนอกเนี่ยพระพุทธรูปก็จะองค์เล็กลดหลั่นกันลงมานะครับซึ่งพระพุทธรูปที่เราเห็นทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในจำนวน 1,248 องค์นะครับที่ล้นเกล้ารัชกาลที่1นะครับได้อัญเชิญมาจากกรุงเก่านะครับ แล้วก็เป็นศิลปะในยุคสมัยต่างๆนะครับซึ่งพระพุทธรูปเป็นศิลปะร่วมสมัยแห่งนี้นะครับหลังจากที่ได้อัญเชิญมาแล้วนะครับบางองค์ก็จะมีสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับก็ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับที่อยู่บริเวณทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นพระระเบียงชั้นนอกนะครับซึ่งพระระเบียงชั้นนอกนะครับจะประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับซึ่งมีขนาดที่เกือบเท่ากันนะครับซึ่งรัชกาลที่1นะครับได้ทรงให้ช่างนะครับได้ทรงคัดมาแล้วนะครับในเรื่องของขนาดหน้าตักแล้วก็ความสูงต่างๆนะครับให้มีขนาดที่สวยงามนะครับพระวิหารที่ทั้ง4ทิศนะครับก็จะมีพระระเบียงชั้นนอกกับพระระเบียงชั้นในนะครับ ประกบทางด้านมุกหน้าแล้วก็มุกหลังนะครับระหว่างพระระเบียงชั้นนอกกับพระระเบียงชั้นในนะครับก็จะมีการจัดวางถะหรือว่าเจดีย์จีนไว้นะครับซึ่งถะหรือว่าเจดีย์จีนเนี่ยก็จะมี มานะครับแบกถะหรือว่าเจดีย์จีนไว้นะครับซึ่งลักษณะของเจดีย์จีนนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ7ชั้นนะครับ นี่นะครับ พวกถะหรือว่าเจดีย์จีนต่างๆนะครับเหล่านี้ก็จะมีการนำมาในสมัยยุคของรัชกาลที่3นะครับจะมีให้เห็นได้มากนะครับในสมัยยุคของพระอารามที่ได้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่3นะครับจะมีศิลปะแบบจีนเหล่านี้เข้ามาจัดวางอยู่นะครับตาม วัดวาอารามต่างๆนะครับที่เป็นพระอารามหลวงนะครับตุ๊กตาจีนนะครับจะมีทั้งฝ่ายบูแล้วก็ฝ่ายบุญนะครับตุ๊กตาจีนฝ่ายบูนะครับส่วนมากจะอยู่ทางด้านนอกพระอุโบสถนะครับหรือว่าตามสถานที่ต่างๆนะครับเป็นสัญลักษณ์ของการปกปักรักษานะครับส่วน รูปของตุ๊กตาจีนฝ่ายบุญนะครับก็เหมือนเป็นเสนาอามาตย์ก็จะอยู่บริเวณด้านในนะครับ